ค่ะคุณผู้ชมคะยังคงจำเหตุการณ์ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บุกยิงกลางงานแต่งของอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายข่าวบ้านพักภายในซอยสุทธิพงษ์หนึ่งทับหนึ่งถนนสุทธิสารวินิจฉัยแขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมากันได้ไหมคะหลังจากเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารได้รวบรวมพยานหลักฐานไล่ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีจนกระทั่งพบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปและเป็นแหล่งซ่อนตัวนะคะซึ่งล่าสุดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดกำลังปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมของบก.สปภ.และบกน.สองฝ่ายสืบสวนนะคะเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย ยี่สิบ จุดค่ะสิบเอ็ด หมายจับในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและซ่องโจรโดยการเข้าค้นแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะคือหนึ่งกลุ่มที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดหกรายและสองกลุ่มผู้ให้การสนับสนุนในการก่อเหตุเคลื่อนย้ายรถที่ใช้ในการก่อเหตุปิดบังอำพรางดูต้นทางและให้ที่พักทั้งหมดห้ารายรวมเป็นสิบเอ็ดรายค่ะจากการสอบสวนในเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดกำลังศึกษาอยู่ในสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันโดยผู้ต้องหาหกรายในกลุ่มแรกยังให้การปฏิเสธประเด็นใครเป็นผู้ลงมือก่อเหตุยิงปืนนะคะขณะที่ทางตำรวจเชื่อว่าสามในหกคนนี้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุค่ะสำหรับการตรวจค้นทั้งหมด ยี่สิบ จุดทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลพบอาวุธปืนที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ซึ่งอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิสูจน์ว่าเป็นปืนกระบอกใดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะและยังพบยานพาหนะที่ใช้ในการพาหลบหนีจำนวนหลายคันค่ะ